สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ เพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรครับ วันนี้ขอมาตั้งกระทู้พูดคุยสอบถามเพื่อนๆนิดนึงคิดเห็นอย่างไรครับ เกี่ยวกับ เรื่องของกระแสข่าวที่บอกว่านะครับควอนตัมนะควอนตัมคอมพิวเตอร์นะครับจะสามารถถอดรหัสบล็อกเชนของคริปโตเคอเรนซีนะครับได้ โดยใช้เวลาไม่กี่นาทีเองนะครับผมก็ในความเข้าใจของผมที่ผมเท่าที่ผมไปดูคร่าวๆไปหาคร่าวๆในอินเทอร์เน็ตนะครับผมแบบงูปลาปลานะครับผมงูปลาปลานะครับ เขาบอกว่าไอ้ควอนตัมคอมพิวเตอร์เนี่ยประมาณว่าจะสร้าง จะเป็นเหมือนเกี่ยวกับการออกแบบหรือว่าสร้าง CPU นะครับให้มันเล็ก กว่าระดับนาโนนะครับระดับนาโนเล็กกว่านาโนก็เป็นอะตอมครับสร้าง ลงลึกลงไปอีกก็คือในระดับเล็กที่สุดก็คือระดับของอะตอมนะครับผมให้โดยที่ใช้หลักการนะครับหรือว่าแนวทางของควอนตัมฟิสิกส์นั่นเองนะครับแต่ตอนนี้นะครับเท่าที่ผมเข้าไปดู ในยุคนี้นะครับยังมีข้อจำกัดนะครับทั้งเรื่องของ CPU ที่จะต้อง สร้างในห้องเย็นด้วยนะมันน่าจะประมวลผลแบบว่าเร็วมากๆแล้วก็ความร้อนมันน่าสูงคือมันต้องอยู่ในห้องเย็นประมาณลบ400 องศาเลยนะครับ400 องศาประมาณนั้นเลยนะแล้วก็พื้นที่ในการจัดเก็บนะครับ จัดเก็บข้อมูลบิตเนี่ยใน CPU เนี่ยประมวลผลใน CPU บิตเนี่ยครับผมภาษาคอมพิวเตอร์เนี่ยภาษาบิตคอมพิวเตอร์เนี่ย ยังน้อยกว่าคอมพิวเตอร์ปัจจุบันอยู่นะครับพื้นที่ในการเก็บนะครับยังน้อยอยู่แล้วก็ยังไม่สามารถที่จะทดแทนฮาร์ดแวร์ ยังไม่มีฮาร์ดแวร์ตัวไหนนะครับสามารถทดแทนฮาร์ดแวร์คอมพิวเตอร์ในปัจจุบันที่ทำงานได้หลากหลายได้ตอนนี้นะครับผมมันยังมีข้อจำกัดอยู่ตรงนี้อยู่นะครับ แต่เห็นเขาบอกว่าถ้าไอ้ควอนตัมคอมพิวเตอร์เนี่ย จะมาช่วย แก้ปัญหา ในเรื่องของการแก้ไขปัญหาเฉพาะเจาะจงลงลึกเข้าไปประมวลผลได้เร็วนะครับโดยเฉพาะเรื่องของ การถอดรหัส ด้านการเงินที่เป็นแบบดิจิทัลทุกรูปแบบที่อยู่ในระบบคอมพิวเตอร์ได้นะครับผมเป็นอะไรที่ ถือว่า คนถือเงินคริปเนี่ยคริปโตเนี่ยหวั่นๆเลยทีเดียวนะหวั่นๆนะตอนนี้นะว่าเฮ้ยมันจะจริงเท็จยังไงมันจะ สมมุติฐานหรือว่าวิจัยนี้เขาจะทำได้จริงหรือไม่นะครับแต่เท่าที่ผมเข้าไปดูเขาบอกว่าควอนตัมคอมพิวเตอร์มันต้องใช้ระยะเวลาอีกหลายปีเลยนะครับในการที่จะวิจัยนะครับแต่ ถ้าวิจัยสำเร็จนะครับผมมันจะเปลี่ยนโลกอีกครั้งหนึ่งนะมันจะเปลี่ยนในเรื่องของ เทคโนโลยีต่างๆนะครับที่เล็กลงนะครับเล็กลงประมวลผลได้เร็วขึ้นแล้วก็ ความสามารถขีดความสามารถมันจะทำได้เยอะมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับผม ควอนตัมคอมพิวเตอร์ถ้าเกิดขึ้นจริงนะถ้าเกิดขึ้นจริงนะครับผมแต่ตอนนี้เขากำลังวิจัยอยู่คือว่าผมคิดว่านะผมคิดว่าพวกแฮกเกอร์มันน่าจะพุ่งเป้านะไปใช้ในการที่จะใช้ควอนตัมคอมพิวเตอร์ตรงนี้ถ้าสมมุติมันเกิดขึ้นจริงนะ ถ้ามันเกิดขึ้นจริงในอนาคตอะไรเงี้ยมันน่าจะเอาไปถอดรหัสอะ ถอดรหัสพวกบล็อกเชนต่างๆอะไรเงี้ยคริปโตเคอเรนซีอะไรเงี้ยที่ตอนนี้เขาหวั่นๆกันอยู่นะครับผม ที่แน่ๆนะครับมันไม่ได้สะเทือนแค่วงการคริปโตนะแต่ผมมองว่ามันเป็นเรื่องของ Security ในเรื่องของระบบการเงินทุกรูปแบบที่อยู่ในอินเทอร์เน็ตระบบออนไลน์ต่างๆระบบธนาคารออนไลน์ระบบการเงินออนไลน์ต่างๆด้วยนะควอนตัมคอมพิวเตอร์ ก็อาจจะใช้ในทางที่ผิด อาจจะไปเอาไปใช้ในทางที่ผิดได้นะครับถ้าเกิดขึ้นจริงนะอันนี้ที่เขากังวลกันนะครับคือเรื่องของการประมวลผลถอดรหัสได้เร็วนั่นเองนะครับถ้ามันสร้างขึ้นมาได้จริงนะครับแต่ตอนนี้มันยังไม่ได้ไปไกลขนาดนั้นนะเท่าที่ผมดูข้อจำกัดมันเยอะอยู่ในยุคของการวิจัยข้อจำกัดที่ยังเยอะอยู่นะครับทั้งเรื่องของอุณหภูมิ CPU นะครับที่ต้องติดลบนะครับต้องให้อยู่ใน state ที่แบบว่าอยู่ในห้องเย็นอะไรเงี้ยติดลบ400องศาโอ้โห400องศานะครับ มันต้องใช้พลังงานในการ สร้าง Air Conditioning สร้างห้องเซิร์ฟเวอร์เย็นๆน่ะ400องศานี่ขนาดไหนใช่ไหมครับแล้วก็การออกแบบฮาร์ดแวร์ระดับอะตอมนี่เล็กมากๆเลยนะที่เล็กมากนะสามารถเก็บข้อมูลข้อจำกัดก็คือต้องให้สามารถเก็บข้อมูลระดับบิตเนี่ยบิตข้อมูลที่เป็น0101เนี่ย0101ของคอมพิวเตอร์เนี่ยที่มันอ่านรู้เรื่องเนี่ย ให้ได้มากกว่าปัจจุบันนะเพราะว่าตอนนี้ควอนตัมคอมพิวเตอร์ การเก็บพื้นที่ในการเก็บมันยังน้อย น้อยกว่า CPU ในยุคปัจจุบันนะเพราะมันเก็บได้โอ้โห เท่าไหร่256 56 บิตใช่ไหมถ้าผมจำไม่ผิดนะผมก็ไม่มีความรู้เรื่องคอมพิวเตอร์มากมายนะแต่ผมก็ไปอ่านผ่านอินเทอร์เน็ตมานะครับนะครับ ที่ยังทำไม่ได้นะควอนตัมคอมพิวเตอร์ยังทำไม่ได้เก็บข้อมูลได้เยอะขนาดนั้นยังทำไม่ได้ตอนนี้นะถ้าผมเข้าใจผิดพลาดประการใดก็แนะนำนะมาแชร์ข้อมูลกันเนาะมาแชร์ข้อมูลมาพูดคุยกันนั่นเองครับเพื่อนๆครับนะครับนี่เป็นประเด็นที่แบบว่าเราบรรดาบิตคอยหรือว่าคริปโตเคอเรนซีแล้วก็หวั่นๆเหมือนควอนตัมคอมพิวเตอร์ถ้ามันมาจริงนั่นเองนะครับ